อืม อืม แซ่บ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องปองปายสุภูทุกคนค่ะมื้อนี้ก็อยู่กับช่องบ่าวน้อยลอยกินค่ะมื้อนี้มาอยู่กับน้องเนยแล้วกะ
น้องนิวเมียฝรั่งค่ะ
ค่ะมื้อนี้พ่อกับแม่บ่อยู่ค่ะ น้องเนยกับน้องนิวก็เลยมาทำหน้าที่ลงคลิปค่ะมื้อนี้มากินเมนูก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวน้ำตก แล้วก็ชื่อว่าน้ำตกก็บ่แม่นเพราะว่าในร้านเพิ่นเพิ่นว่าเลือดใส่น้ำตกเลือดใส่แบบน้ำตกมันเบิดค่ะก็เลยเอาแบบน้ำใส่ก็ได้แซ่บคือกัน แล้วก็จะมีเอาขึ้นไปโซ่เบิ่งเอาขึ้นโซ่เบิ่งตัวก็จะมีหมาล่า อันนี้หมาล่าก็ซื้อกินสองเมนูผักกับผักแกมก็มีแค่สลัดอย่างเดียวค่ะ เอาละค่ะก่อนจะลงมือกินก็อย่าลืมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมาอย่างไรน้ำเด้อค่ะเพื่อไลค์ค่ะ เส้นจะมีสองเส้นน้องเนยกินเส้นเล็กน้องนิวกินเส้นหมี่ นี่ข้าว
ตรงนี้ค่ะ
น้ำลายแตกแซ่บเผ็ด <laughs> เผ็ดปะน้องนิวกินเผ็ดไม่ค่อยได้ ตอนนี้ไม่ค่อยเผ็ดกินไปเรื่อยๆเดี๋ยวเผ็ดน้ำลายแตกเอาขึ้นโซอูมันขีบเส้นใหญ่บ่ได้ไหมอืมแบบใส่พริกหลายเติบไปด้วยพี่น้องเมืองจากสีสันเรามาชิมหมาล่าอืมอืมแซ่บ สลัดอันนี้ก็ขม
ยังหอนๆอยู่เลยนะ
อืมสดน้ำ
แซ่บมาก อีกหน่อยเดียวน้ำตาก็แตกแล้ว
แต่ว่าเผ็ดอีหลีอยู่เดะเนาะ พริกเพิ่นแถม เพิ่นแถมให้ สองถุง สองถุงแบบพริกเผากับแบบพริกผงก็ใส่เบิดเลยค่ะ แล้วก็มาใส่อีก
หม่าล่า ใช่ไหม
อืมอืม
ปูอัด
อ่ากะครึ่งหนึ่งแบบห้างหนึ่งเหมือนกัน
หม่าล่ายิ่งเผ็ด เพิ่มความเผ็ดยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก ไป สลับกันกิน
มันหลายๆแบบ อืม เผ็ดก็ต้องอดทน เพราะมันแซ่บ
และ
เอาหมูคือหลายแท้
เผ็ดแต่แซ่บ
อืม เผ็ดแบบแสบขอบปาก อันนี้เป็นเห็ด
เผ็ดมาก
มีแต่เมนูเผ็ดๆ
มาล่าก็เผ็ดก๋วยเตี๋ยวก็เผ็ด
แต่ว่ามันแซ่บ เทมาให้หน่อย เผ็ดเหมือนกัน Thank you.
Thank you ชิช
อืมอืมเผ็ดอีดีครับพี่น้องปกติน้องอยู่กินบ่ใส่บักพริก เวลาปรุงจะบ่ใส่บักพริก น้องหนึ่งก็ใส่อยู่ใส่นิดนึงร้อนเอานำเนาะ ทั้งเผ็ดทั้งร้อน เผ็ดแสบร้อน
ปากเวอร์
อืม
เผ็ดมาก เผ็ดแต่มันแซ่บอะมันก็เลือกไม่ได้
อืม อืม ฝั่งน้องนิวกินหมดแล้ว
ยังร้อนอยู่
ปากเจอ
เผ็ดแต่แซ่บ
อืมค่ะ อืมคือกันนะ The best ของเต้าหู้
อันนี้คืออย่างนะ
เต้าหู้ปลา ขอโทษค่ะ คลิปนี้แบบเผ็ดแห้งเผ็ดจนปากแบบ เผ็ดแสบร้อนมาลากับเผ็ดก๋วยเตี๋ยวปรุงกับเผ็ด อะไรค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้กับเมนูก๋วยเตี๋ยวน้ำตกกับ หมาล่าเผ็ดเผ็ด กับเบิดแล้วค่ะก่อนไปก็อย่าลืมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวหน่อยหลอยกินนำเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย แซ่บ